ที่มาชี้แจงกับสว
ดำเนินการนะคะเช่าเหมาลำหรือว่า เป็นเครื่องบินที่รัฐบาลจัดหาไว้ให้นะคะโดยอาจจะเป็นการซึ่งเป็นการเดินทางจากเมืองลวีฟนะคะออกจากโปแลนด์ ด้วยความปลอดภัยค่ะซึ่ง ทางต่างประเทศเองนะคะ กระทรวงการต่างประเทศนะคะก็ได้มีการติดตาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะผ่านศูนย์ประสานงานฉุกเฉินนะคะ
การให้ทุกอย่างให้มันรัดกุมรอบคอบ
ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด ประมาณ 96 คนด้วยกันนะคะที่จะเดินทางมาถึงประเทศไทย
เราได้ตอบโจทย์ผบ.ไหมที่ ไปครั้งที่แล้ว
ในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเที่ยงวันนี้หรือในตอนนี้นะคะที่คุณผู้ชมกำลัง
ที่ตอนนี้
ดูสดๆกันอยู่นะคะ
คงให้กระจ่างได้คือ
และยังมีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่
จากการจำลองเหตุการณ์
ยัง
จากการสอบปากคำ
ไม่สามารถที่จะออกมาได้นะคะ
มีนัยยะหรือว่าบอกอะไรได้ไหมว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้น
ก็เดี๋ยวในวันนี้นะจะมีการนำเรือ
ดำเนินการว่าจะ ได้ออกมาเมื่อไหร่นะคะ
จริงที่จริงนะฮะ เราไปลองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อตรวจสอบหา พิกัดเวลาที่เราได้รับจาก GPS
โดยที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะก็ได้มีการ รองรับนะคะ
ทางผู้การของท่าน
ภารกิจนี้ทำภารกิจนี้อย่างเต็มที่นะคะเพื่อให้ประชาชนที่
จะต้องเชิญ5 ท่าน
เดินทางมาจาก
ใน
ยูเครนนะคะได้รับความ
ร่วมลงเรือด้วยไหมฮะท่าน
เดี๋ยว
ให้เป็นไปตามมาตรการ
เราให้ละเอียดแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นเพราะเราต้องการ
ป้องกันโควิด -19 ด้วยนะคะ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีการวาง
ตรวจพิสูจน์ พิกัด GPS
มาตรการไว้ค่ะ
รวมทั้งเส้นทางต่างๆแผนที่ความเร็วต่างๆที่เราได้รับจาก GPS เนี่ยว่ากับความเป็นจริงเนี่ยมันสอดคล้องกันยังไง
การตรวจซ้ำเนี่ยมันจะทำให้เราได้ประโยชน์ไหมในฐานะพนักงานสอบสวนนะ
ได้ครับก็สามารถที่เรารู้ กำหนดเวลาสถานที่กับความเร็วชื่อของเรือที่
โดยหลังจากนี้นะคะก็จะ นำ
แต่มันมีในส่วนของที่สังคมบางส่วน
กลุ่ม ผู้โดยสารนะคะไปกักตัว
ด้วยความเคารพมันเป็นความล่าช้าของพนักงานสอบสวนหรือเป็นความล่าช้าของ
ค่ะ
ตำรวจหรือไม่ในการที่จะคลี่คลายคดีเริ่มตั้งแต่วันแรกนะท่าน
เข้าสู่
ไม่ได้ล่าช้านะ
กระบวนการ Test and Go ต่อไปค่ะ
ครับ ก็ ท่านเห็นนะทุกคน
นี่นะคะผู้โดยสารก็จะมีการ
มันต้องมี เราทำงานกันทุกวันนะครับแต่ว่า
เดินมารับ อาหารนะคะแล้วก็ เดินออกไปขึ้นรถบัสข้างนอกนะคะที่ได้มีการเตรียมไว้แล้วนะคะ
เพื่อเกิดความรัดกุมรอบคอบนะครับ
แต่โดยเฉพาะเรื่องของการนำเรือขึ้นบกหรือเรื่องของเชิญตัวผู้เกี่ยวข้องมา กับวันรุ่งขึ้นมันเหมือนกับว่าหลักฐานโดนทำลายแล้วก็มันไม่สามารถที่จะครอบคลุมได้
หลักฐานเราเก็บได้ความชัดเจนที่สามารถที่จะสามารถหาการที่คลายคดีได้นะครับแต่ต้องรอถึงการยืนยันที่ชัดเจนที่เราคิดว่าจะพิสูจน์ว่า
ในส่วนเรื่องของบาดแผลในเรื่องของการเจาะเลือดเนี่ยมันมาทำวันหลังทั้งหมด
ผู้โดยสารก็จะ
บิดเบี้ยวไหมในเรื่องของคดี
ไปขึ้นรถบัสข้างนอกที่ได้มีการเตรียมไว้นะคะ โดย คนไทยที่กลับมาจากยูเครนวันนี้นะ
เป็นไงบ้างคะพี่
รอดแล้วค่ะดีใจมากค่ะรอดแล้วค่ะ วิ่งเกือบตาย
ที่นู่นเป็นยังไงบ้างอะคะ
เละบอกเรียนเละสงสารมากคนข้างทางที่ขึ้นไม่ได้ยูเครนออกไม่ได้สงสารเขาจริงๆ
แล้วได้รับการ
ดีมากเลย
ร่วมมือจากไทยยังไงบ้างคะ
สถานทูตไทยที่โปแลนด์ดีมากเลยช่วยมากเลย เราออกได้แบบเหมือนคนพิเศษอะแต่ชาวยูเครนออกไม่ได้เลย แล้วเหมือนกับว่าเขารอความช่วยเหลือน่ะจะข้ามฟากแต่ข้ามไม่ได้เพราะเขาเป็นชาวยูเครนขอบคุณค่ะ
การเดินทางในยูเครนตอนนี้โอเคดีไหมคะ
ไม่แล้วค่ะตอนนี้เพื่อนๆบอกที่กำลังออกมาไม่โอเคแล้ว
แล้วยังมีคนไทยที่ยังอยากกลับอยู่ไหมคะ
มีค่ะแต่ออกไม่ได้
แต่ออกไม่ได้เหรอคะ
ยังเหลือไม่กี่คนแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ก็จากทุกอย่างที่เรา ได้รับมา
นี่ก็เป็นเสียงสัมภาษณ์นะคะ
สอดคล้องกันก็ไปทางเดียวกันก็เป็นส่วนหนึ่ง
คนไทยนะคะที่อยู่ในยูเครนนะคะที่มา ถึงประเทศไทยแล้วนะคะ
เป็นไงบ้างคะดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ ดีใจมากๆเลย
เขาดูแลดีไหมคะทางการไทย
ดีมากค่ะ สถานทูตดูแลพวกเราดีมาก
อยากได้รับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ไม่อยากได้อะเขาดูแลดีหมด
ที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้แย่มากเลยค่ะ
การให้การที่ไม่
สุด
ยังมีคนไทยติด
สอดคล้องกันหรือว่าสับ
ๆมีค่ะมีค่ะ
อยู่แล้วอยากกลับไหมคะ
มีค่ะ เขากำลังช่วยอยู่ ทางสถานทูตช่วยกันอยู่ค่ะ
ขอบคุณนะคะโชคดีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ คนไทยที่กลับมาจาก ประเทศยูเครนนะคะที่บอกว่า เราสงครามที่นั่นเนี่ย เรียกได้ว่าดุเดือดมากๆเลยนะคะทำให้หลายคนที่อยากกลับประเทศไทยนะคะไม่สามารถออกนอกพื้นที่ได้แล้วค่ะ ก็ยังคงอยากที่จะให้ทางการไทยเนี่ยช่วยเหลือ เพื่อนๆนะคะที่ยังอยู่ในประเทศยูเครนนะคะให้ออกมา กลับมาถึงประเทศไทยได้ อย่างปลอดภัยด้วยนะคะ
ก็เร่งรัดนะครับ ก็ยัง เข้าใจว่า บางอย่างมันอยู่ในเรือ น้ำ น้ำพาไป ตรงนี้ผมว่า
เรียกได้ว่าคนไทยที่นั่นนะคะ รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้กลับมาถึงประเทศอย่างปลอดภัยค่ะเพราะว่า ได้ยินเสียงระเบิดแล้วก็เห็น ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในประเทศยูเครนเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ย มีความหวาดกลัวนะคะในส่วนตรงนี้ ซึ่งการที่กลับมาถึงประเทศไทยก็รู้สึกดีใจมากๆที่รอดจาก ความวุ่นวายที่อยู่ในเมืองยูเครน ได้แล้วนะคะ
ประเด็นเรื่องการตกเนี่ยเป็นการที่ประชุมว่าตกด้วยอุบัติเหตุหรือว่าตกด้วยลักษณะมีการลวนลามหรือว่ามีทำให้ตก
มีการ ความปลอดภัยครับพูดคุยกันนะครับถึงสภาพแวดล้อมที่เกิดเหตุเรือที่เกิดเหตุคนต่างๆที่นั่งอยู่ที่เกิดเหตุว่าเขา ดำเนินการอย่างไรช่วยเหลือกันได้ยังไง แล้วก็จากจุดที่เราทดสอบจาก GPS เราเนี่ยหรือไม่นะครับก็ตรวจสอบ นะครับรายละเอียดครับ ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย ทางที่บนหลุดแล้วเนี่ยเราก็จะมา ดูว่า
ด้านคนไทยตอนนี้ขึ้นรถบัสไปหมดแล้วนะคะ2 คันรถนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความแออัดกันนะคะ
เรื่องการเสียชีวิตตก ไปหรือว่าการตก นี้
ก็จะมีการ ขึ้นรถบัสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็จะพาไปยังโรงพยาบาลบำราศนราดูรต่อไปค่ะ
ส่วนไอ้ภาพ ที่เผยแพร่เนี่ยมันหลุดออกมาเนี่ยตรงนี้เขาอ้างว่าเป็นของพอหลุดมาในที่ประชุมมีถูกยกขึ้นถูก
ยืนยันว่าทางเจ้าที่เราไม่มี
แต่ทางมูลที่ก็ยืนยันสาบานเลยว่าไม่หลุดมันหลุดจากใครแล้ว
ฝากสื่อมวลชนช่วยดู ตรวจสอบได้
แล้วเนาะ เขาก็มาเขาก็พูดเองเลยเหรอ
ตรวจสอบได้แล้ว ไปลงไป
เขาจะเรียกเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในนั้น3คนมาสอบปากคำว่ามีที่มีตำรวจแล้วก็มีอาสา
อันนี้กลับมาจาก
โปแลนด์
โปแลนด์เหรอ โปแลนด์
จากกรุงวอร์ซอ
กรุงวอร์ซอ
เมื่อเช้าจากอะไรนะ
โรมาเนียมาจาก
โรมาเนียใช่
เปล่าอะไรเงี้ยเราได้นำมาตรวจสอบไหมคะ
ก็ที่ผมเรียนนะจาก GPS ที่เราได้รับมาเนี่ย มันจะบ่งชี้ได้ถึงจุดพิกัดระยะ
เขาฝั่งอะไร
ทาง สื่อต่างๆแจ้งมา
ฝั่งที่เป็นหมอปะ
ทำไมมัน รวมทั้งบาดแผลของไอ้คนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ทั้งหลายทั้งมวลที่เรารู้ปัญหาทั้งหมดเราก็ต้องนำมาวิเคราะห์การตรวจสอบ
น้อง
นะครับ
มีการเตรียมการมาแล้วพวกภาพคือมันมีการเตรียมมาแล้ว
มีเจ้าหน้าที่นะคะ
อยู่กับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
แล้วเครื่องจับเท็จเนี่ยมันจะ
แล้วก็จากหน่วยงานอื่น
กับการที่
นั่นเป็น อีกส่วนหนึ่งครับ
เราจะมีแนวโน้มเอา5คนเนี่ยเข้าเครื่องจับเท็จไหม
ก็รอผลการตรวจที่มันยืนยันทางนิติวิทยาศาสตร์ได้ก่อนนะค่อยมาว่ากันอีกทีครับนะครับ
มันมีข้อวิพากษ์วิจารณ์เรื่องบางคนมีความสัมพันธ์กับนายตำรวจเป็นครอบ
ยืนยันว่ารู้ว่ามีตำรวจรอนะครับ นะครับ เราทำตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ทำมาที่เราได้รับมาซึ่งเราต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่ช่วยกันค้นหาความจริงให้กับพวกเราด้วยสิ่งใดที่ท่านสงสัยสิ่งใดที่ท่าน อยากจะรู้นะพวกเราก็พยายามค้นหาคำตอบเรื่อง
อ๋อติดที่ตมอยู่หนึ่งคน 6,300
เพื่อให้สังคม
คน
การเข้าเครื่องจับเท็จช้าไปไหม
ใครอะ
ก็ขอให้ทำได้ ที่เรา
ขออนุญาตค่ะ มีคนในพื้นที่รอบสะพานพระราม 8 บอกว่าสะพานตรงนั้นมีการปิดไฟตั้งแต่ 3 ทุ่มอะค่ะ แต่ว่าในรูปหลักฐานของคนบนเรือที่ถ่ายภาพออกมาเป็นเวลา 21:56 น.ถามว่าตรงนี้ได้มีการตรวจสอบเวลาเปิดปิดไฟบนสะพานหรือยังคะ
โดยเฉพาะถ้าเขา ดำเนินคดีนะครับเป็นผู้ที่ให้เป็นผู้ทำใบขับขี่แล้วเรือยังไม่มีใบอนุญาต
รูปฐานทั้งหมดใครที่เกี่ยวข้องที่ทราบประสบการณ์นะครับเราก็ต้องดำเนินการอยู่แล้ว ที่สร้างที่เพื่อความ ก็รอหลักฐาน เราอย่าใช้ความรู้สึกเราต้องใช้หลักฐานที่ทางนิติวิทยาศาสตร์ที่มันบอก ครับ
แต่ตรงนี้ตำรวจดำเนินคดีได้กี่
20 คน
กี่ข้อหาครับ
ผมแจ้งเพื่อนครับ ก็เดี๋ยวรอหลักฐานอยู่ แต่อะไรที่มันทั้งหลายทั้งมวลถ้ามันสรุปได้ที่มันตอบสังคมได้นะครับเราก็จะดำเนินการ ที่
เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ก่อนได้ไหมคะ
การที่ดูแลกัน ความเป็นธรรมต่างๆ
นี้ท่านพูดในการสัมภาษณ์
ได้
กระทรวงสาธารณสุข ขอสาธารณสุข
เยอะ ก็รอดูครับ นะครับขอบคุณนะครับ